หนังสือเสียง หนังสือกลางแปลง อ้ายป็อก โดย เหม เวชกร เดี๋ยวนี้มันปล้นแท็กซี่กันบ่อยจริงๆ เสียงนี้ดังอยู่ที่โต๊ะหนึ่งซึ่งอยู่ติดๆกับโต๊ะผม ผมจึงเหลียวดู พบว่าผู้พูดเป็นกรรมกร และผู้ที่จิบกาแฟแล้วนิ่งฟังอยู่คือคนแท็กซี่ บ่อยหน่อย พวกเราไม่มีทางสู้มันได้เลย ชายแท็กซี่วนแก้วกาแฟแล้วพูดเสียงอ่อย ทำไมนะ พวกแท็กซี่ของแกจะไม่คิดสู้บ้าง พกมีดพกดาบไปเล่นกับมันบ้าง ชายกรรมกรพูดแล้วจ้องมองหน้าเพื่อนแท็กซี่ ได้เมื่อไหร่ล่ะ ตำรวจไม่ให้แท็กซี่พกอาวุธเลย พวกปล้นมันเอาเข้าเมื่อไหร่ก็เอาอย่างสบายๆ ไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้นเลย แท็กซี่ว่า ตำรวจจะรู้ได้ยังไงนะว่าเราแอบเอาอาวุธไป ชายกรรมกรแย้ง ถ้าเขาตรวจพบเข้าก็มีความผิด และก็ไม่รู้ว่าเขาจะตรวจเมื่อไหร่ ถ้าเขาตรวจพบก็บอกกับเขาไม่ได้หรือว่าเอาไว้ป้องกันตัว นั่นมันข้ออ้างทั่วๆไป ใครจะรู้ว่าแท็กซี่จะพกอาวุธเพื่อป้องกันตัว หรือพกเพื่อไปก่อการร้ายกับคนอื่น อย่างนั้นก็จริงของเขา ว่าแต่แกเถอะอย่าเห็นแก่เงินนัก ใครมันจ้างไปทำเปลี่ยวๆทำรับสุ่มสี่สุ่มห้าจะหมดตัวซ้ำจะเจ็บตัวซะอีกด้วย อืมชายแท็กซี่คราง ถ้าโดนเข้าก็เป็นกรรมของเรา ผมฟังชายสองคนพูดโต้กันไปจิบกาแฟไป เรื่องที่เขาพูดกันมันช่างเสียวใจตัวนัก พูดเรื่องโจรกรรมเมื่อครั้งเก่าๆที่แล้วมา มันให้เสียวสันหลัง อ้ายป็อกคือชื่อของผมเมื่อเด็กๆ เด็กๆรุ่นเดียวกันพอออกชื่ออ้ายป็อกก็พากันขยาดทั่วๆไป ผมถอนใจและอายตัวเอง ค่อยๆเหลียวดูกระจกเงาอีกด้านหนึ่งของร้านกาแฟ เดี๋ยวนี้ผมเป็นทหารบก มีเครื่องแบบสง่าผ่าเผย ผมเพิ่งได้เข้ารับเกณฑ์มาปีกว่าๆ ผมนึกภาวนาขอให้เครื่องแบบนี้มีอำนาจบังคับผม อย่าให้ผมกลับไปมีชีวิตอันชั่วช้าสารเลวอย่างสมัยเมื่อยังเป็นอ้ายป็อกอีกเลย อ้ายป็อก เด็กชาวอุดร ไม่มีพ่อมีแม่ โดนมหาโจรชาวกรุงเทพเก็บเอามาเลี้ยง และสอนให้ประพฤติชั่วร้ายต่างๆ และออกทำการโจรกรรมตามที่ได้ฝึกสอนไว้เป็นอย่างดี เดี๋ยวนี้อ้ายป็อกได้เป็นพลทหารอุดรชื่อใหม่ โดยที่มีผู้ใจบุญในกรุงเทพได้แนะนำให้หนีไปกับคนคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้เฒ่าไปอยู่หัวเมืองเสียหลายปี ต่อเมื่อผู้มีพระคุณนั้นแก่ชรามากเข้า สุดจะค้ำชูผมต่อไปอีกได้ พอดีกับนายสิบตำรวจผู้หนึ่งไปธุระเมืองที่ผมอยู่ ผู้ชราที่อุปการะผมเกิดชอบพอนิสัยกัน ก็เลยฝากฝังผมมากับนายสิบตำรวจโทผัน มุ่งดี รับช่วงมาอุปการะต่อ ให้ชีวิตใหม่ ให้นิสัยใหม่ พ้นจากอ้ายป็อกตามที่หัวหน้าโจรร้ายฉกชิงวิ่งราวที่เลี้ยงไว้ให้ชื่อง่ายๆ เรียกง่ายๆ ไม่คำนึงว่ามันจะเป็นชื่อคนหรือชื่อสัตว์ ผมได้ชื่อใหม่ว่าอุดร เพราะผมเกิดที่อุดร แม้จะเป็นชื่อจังหวัด ก็ยังเป็นผู้เป็นคนดีกว่าอ้ายป็อก ซึ่งแปลไม่ได้ว่าเป็นคนหรือเป็นสัตว์ ความจริงผมก็รักชีวิตตำรวจอยากจะเป็นตำรวจแต่วิชาหนังสือของผมไม่พอจะเป็นตำรวจได้ส่วนทางทหารนี้ไม่ได้เกี่ยงเรื่องวิชาอายุครบแข้งขาดีร่างกายได้ส่วนเป็นใช้ได้ วันนี้ได้ใบลาก็ออกเดินเที่ยวนึกอยากดูถิ่นเก่าๆที่เคยเลวร้ายมาพอถึงสะพานหันข้ามคลองโอ่งอ่างความจดจำเก่าๆก็ย้อนหลังถึงชีวิตอ้ายป็อกซึ่งเคยมีซ่องอยู่ในละแวกนี้และออกทำการโจรกรรมประเภทเด็กๆตามที่หัวหน้าได้สั่งสอนไว้ ขึ้นชื่อว่าอ้ายป็อกแล้วเจ๊กจีนแถวนี้เกรงกันนักผมจะเดินไปทางไหนทุกคนระวังระไวกันเป็นที่สุดไม่ว่าจะเป็นขนมหรือผลไม้อำนาจเรื่องมือไวสิครับทุกคนไม่ยอมเผลอเล่นเอางานอาชีพของผมชักจะฝืดเคืองไปแถบๆไป ถ้ากลับเข้าซ่องพักไม่มีอะไรติดมือกลับไปเป็นโดนตีกระหน่ำละครับ อย่างน้อยบุหรี่สักซองหนึ่งไปบูชาเจ้าพ่อหัวโจรได้ก็พ้นการถูกทรมานไปได้ เรือแพที่จอดจอดกันในคลองโอ่งอ่างแทบทุกลำน้อยนักที่จะพ้นมือหยิบเล็กหยิบน้อยของผมไปได้หากแต่ว่าจับผมไม่ทันเท่านั้นผมจึงเดินลอยนวลอยู่ได้เสมอ เด็กๆด้วยกันทั้งเจ๊กทั้งไทยพอเห็นผมผ่านไปมันจะพากันหลบหน้าวูบไม่มองผมเลยแล้วต่างก็เลี่ยงหลีกไปไม่ยอมใกล้ผมเหมือนเห็นตัวเสนียด ผมรู้สึกเปล่าเปลี่ยวหัวใจเหลือเกินบางทีต้องเลี่ยงเข้าไปแอบร้องไห้ในวัดเชิงเลนด้วยเสียใจตัวเองแม้แต่สุนัขที่มันเดินอยู่ตามถนนตามตรอกแถวนั้นมันยังมีโอกาสเดินเฉียดคนได้แต่ส่วนตัวผมสิมีแต่คนหลีกไกลคล้ายสุนัขขี้เรื้อนที่ตัวมีน้ำเหลืองเปรอะปรึง คืนหนึ่งเดือนมืดผมลอยคอไปตามข้างๆเรือที่จอดนอนในคลองเพื่อหาช่องว่าใครหลับใครเผลอจะได้ล้วงอะไรต่อมีอะไรพอไปให้หัวหน้าขายเป็นเงินได้ ผมลอยคอมาหยุดอยู่ข้างเรือสำปั้นประทุนปูปูปะปะลำหนึ่งเป็นเรือยายกล่ำแกมีอาชีพเป็นช่างร่อนหาเศษต่างๆเช่นทองเหลืองทองแดงตะกั่วตามลำคลองเวลาน้ำแห้งปะบางคราวก็เลยได้สตางค์บ้างเพราะชาวเรือทำตกไว้ผมเคยล้วงขันทองเหลืองของยายกล่ำไปได้หนึ่งใบแต่คืนนี้ยายกล่ำยังไม่หลับยังนอนสั่งสอนเจ้าหลานชายซึ่งตัวเล็กกว่าผมด้วยเสียงอ่อยๆ
หลานเอ้ย เรามันจน ต้องเจียมตัวและอดทน แม้จะหิวแทบไส้จะขาดก็ต้องทนเอาลูกเอ้ย เจ้าประคุณข้าวเจ้าประคุณปลาที่กินกันทุกวันนี้ก็ได้มาจากก้นคลองนี่แหละ เศษทองแดงทองเหลืองไปขายเป็นสตางค์มาได้ก็พออิ่มท้องไปมื้อมื้อหนึ่ง ตอนที่ยังหาไม่ได้หิวขึ้นมาก็กินน้ำถ่วงท้องไปก่อน ก้มหน้าร่อนเศษผงไปวันๆก็พอมีข้าวกิน อย่าทำตัวเป็นขโมยเขากินเลยลูกเอ้ย กินไม่สบายคอหรอก เขาแช่งเขาด่า เราหากินสุจริตไม่มีใครมาชี้ด่าเราได้ เมื่อกี้ก็ยังได้กินข้าวต้มปลาที่เองชอบ สมกับที่เหนื่อยมาทั้งวัน
เสียงที่แกพูดนั้นชักจะอ่อยๆเพราะความง่วง ผมหมดศรัทธาจะขโมยเรือลำนี้อีกนึกสงสารไอ้น้อยหลานชายยายกล่ำที่ต้องกินน้ำประทังความหิวไปก่อนกว่าจะได้สตางค์มาผมเห็นมันร่อนเศษผงช่วยยายกล่ำตลอดวันเป็นประจำมันจะได้กินอะไรลอยคออยู่ในน้ำกับตะแกรงสังกะสีที่ร่อนเศษผง ชีวิตไอ้น้อยถ้ามาเทียบกับผมสิผมมีขนมกินเสมอเพราะมีมือว่องไวฉกชิงมาได้ สมัยนั้นกรุงเทพใช้รถสำล้อถีบด้วยเท้าเวลาขึ้นสะพานพุทธถีบไม่ไหวต้องลงเข็นพวกผมก็ไปหากินที่นั่นกัน รับจ้างเขาคนละห้าสตางค์เข็นดันท้ายวันๆก็ได้หลายสตางค์ป่าเหมาะวันไหนบรรทุกผลไม้แม่ค้าเมตตาก็แจกให้กินบ้างถ้าเจ้าไหนหวงก็แอบหยิบเลยเฉยๆถ้าเจ้าของเห็นเราจะวิ่งลงบันไดข้างสะพานเราเรียนรู้มาจากหัวหน้าซ่องว่าจงเข็นไปจนจะบ่ายหัวลงจึงทำการโจรกรรมได้เพราะรถมันหนักมันจะวิ่งลงอย่างยั้งไม่ได้ไม่มีใครจะกล้าโดดรถมาไล่กวดจับเราได้ลงเนื้อเข้าปากเสือแล้วอย่าหวังเลยลงวิ่งบันไดข้างได้แล้วไม่ว่าจะข้างซ้ายข้างขวาหวานคอพวกเราจะวิ่งลัดไปทางชายน้ำเข้าท่าโรงยาเก่าก็สบายหรือจะวิ่งเข้าทางตรอกข้างที่ทำการไปรษณีย์โอ้ยมีหนทางพรุนเลยบ้านกระต๊อบเยอะแยะมีทางแยกหลายทางหรือวิ่งอ้อมหน้าตึกที่ทำการวกลงตรอกชายแม่น้ำไปทางโกดังสินค้าจีนยิ่งสับสนนักตามยาก ผมเคยแอบเอาขนมไปให้ไอ้น้อยมันกินมันดีใจรีบแอบกินด้วยความหิวที่แอบและรีบกินนั้นมันเกรงยายมันจะเห็นว่ามาคุยกับผมแกเอาตายเลยไอ้ผมนี่ไม่ผิดอะไรกับหมาหัวเน่าเข้าไหนไม่ได้อายุ สิบเอ็ด สิบสอง สูบบุหรี่เป็นเพราะฉกชิงเข้ามาได้ถ้ามีเศษก็สูบเลยแรกๆก็หัดดูดพ่นต่อมาก็สูบอัดได้ฉกได้มาเป็นซองต้องไปให้หัวหน้าเขาอนุญาตเฉพาะเป็นเศษบุหรี่ก็สูบได้ ผมเลยเป็นเด็กแก่แดดสูบบุหรี่ดังคนหนุ่ม ต่อมาอีกหน่อยอาชีพสำล้อใช้เท้าถีบของกรุงเทพก็เลิกไป มีแต่รถชนิดมีเครื่องยนต์ทั้งนั้นอาชีพฉกชิงวิ่งราวบนสะพานพุทธก็เลิกไปเปลี่ยนเป็นหากินทางอื่นสุดแต่หัวหน้าซ่องจะเห็นเหมาะ ปกติทุกเช้าเมื่อกินข้าวเช้าแล้วหัวหน้าจะสั่งงานตามที่ได้แนะนำไว้แล้วต่างก็แยกย้ายกันไป อาหารที่ซ่องพักนั้นมีเพียงเช้ากับเย็นเท่านั้นและไม่มีเบี้ยเลี้ยงอะไรทั้งนั้นกลางวันหิวขนมก็ต้องหาเอาเองโดยทางฉกชิงเอา ผมไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรนักในเรื่องขนมและผลไม้ผมคล่องพอจะหยิบฉวยได้หากยังไม่เหมาะที่จะหาได้ที่อื่นๆก็แย่งเอาจากลูกเจ๊กที่กำลังน้อยกว่ามันกินขนมอยู่ก็แย่งมากินเสียถึงมันจะร้องเอะอะผู้ใหญ่รู้เรื่องก็โบกมือห้ามถูกแย่งไปแล้วก็ซื้อกินเอาใหม่ของกินของอยู่ทางจีนเขาไม่ค่อยถือสาหาความนัก เช้าวันหนึ่งหัวหน้าพูดกับผมว่าถ้าวันนี้เองได้ของหนักๆมาข้าจะซื้อเครื่องแต่งตัวชุดใหม่ให้สักชุดหนึ่งส่วนเด็กอื่นๆก็คงถูกติดสินบนเช่นเดียวกันแล้วต่างก็แยกทางกันไปตามที่เห็นเหมาะ ผมยังหาแหล่งไม่ได้เพราะทุกๆแห่งต่างระวังไว้ดีมากใครๆเห็นเด็กขนาดที่ควรจะไปโรงเรียนแต่เที่ยวเดินเตร่อยู่เขาก็พากันสงสัยไม่ไว้ใจ ผมเลยเดินเตะลมไปทางใต้สะพานพุทธยืนดูพวกหมอดูแบกระดินบ้างดูพวกขายยาพิเศษติดถ้วยแตกชามแตกไปตามเรื่องก่อน ทางด้านซ้ายมือผมมีหมอดูแก่กำลังดูให้ยายแก่ทำนายทายทักโชคชะตาในท่าทางเคร่งขรึมคล้ายโยคียายหญิงคนนั้นก็กำลังฟังอย่างนับถืออยู่เป็นอย่างมากผมก็ยืนดูส่งเดชไปอย่างนั้นเองมองทางจะฉกชิงยังไม่เห็นแต่ตอนท้ายก็พบทางคือยายหญิงคนนั้นหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาจะให้ค่าหมอเมื่อดูเสร็จแล้วผมก็พบทางทันทีทันใด ไม่มีเวลาคิดกันละว่าในกระเป๋านั้นจะมีเงินเท่าไหร่ผมโดดเข้าคว้ากระเป๋านั้นจากมือหญิงชราพร้อมกับผลักให้แกล้มลงด้วยเกิดความเอะอะโกลาหลอยู่ไม่น้อยผมออกวิ่งบ่ายหน้าเข้าตรอกข้างตึกแถวที่จะนำไปสู่หมู่กระต๊อบเกะกะในที่ว่างของบริเวณที่ทำการไปรษณีย์มันมีทางแยกจะบังเหลี่ยมบังคูได้มากมายเหมาะแก่การโจรกรรมชั้นเด็กดีมาก ในขณะที่ผมกำลังถลาออกจากแหล่งนั้นรู้สึกว่ามีเท้าใครยกขึ้นเตะผมอย่างแรงแต่ผมโดดหลบหาบเจ๊กขายสับปะรดจิ้มพริกกับเกลือไปหวุดหวิดและเสียงโครมครามโฉงเฉงของตู้สับปะรดเจ๊กก็ดังขึ้นด้วยอำนาจเท้าใครคนนั้น ผมไม่ยักจะเหลียวดูแนบข้างถนนเล็กตรงเข้าตรอกเสียงใครต่อใครเรียกตำรวจกันขรมไปหมดแต่แถวนั้นนะเหรอผมรู้ดีหาตำรวจทำยายากแต่มันบังเอิญจริงครับตำรวจเขาจะไปธุระที่ไหนไม่รู้เกิดผ่านมาเมื่อได้ยินเสียงร้องให้ช่วยตำรวจก็ตามหลังผมจีมาแต่ระยะยังห่างพอหลบหลีกทันจึงใช้ความชำนาญวิ่งวกวนใช้ความคิดว่าจะไปทางไหนดีตกลงใจว่าหนีไปทางซ่องดีกว่า หลังจากที่วิ่งเลี้ยวไปมาแถวหมู่บ้านกระต๊อบเหล่านั้นแล้วก็วกตัดจะออกไปทางหน้าตึกไปรษณีย์คุณพระช่วยผมคิดว่าตำรวจกับพวกที่วิ่งไล่จะตามผมไปทางโน้นโดยทำการวิ่งล่อวกวนไว้แต่เขากลับดักยืนอยู่ที่ทางแยกผมใจหายวูบมีทางเดียวจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ผมรีบโยนกระเป๋าสตางค์ที่แย่งมาได้นั้นไปดักทางไว้คิดแล้วว่าทุกคนจะต้องหยุดเก็บกระเป๋านั้นแต่ผมคิดผิดครับผู้ที่หยุดเก็บกระเป๋าก็มีเพียงแต่ยายเจ้าของกระเป๋าเท่านั้นแต่ตำรวจไม่หยุดผมจวนตัวจริงๆแม้หัวหน้าจะห้ามไว้ว่าอย่าได้วิ่งหนีเข้าในรังของตัวให้ปรากฏ ผมจวนตัวหมดทางจะคิดพอวิ่งเลี้ยวผ่านหน้าตึกที่ทำการไปรษณีย์ก็ตัดตรงเข้าตรอกข้างนั้นผ่านซ่องที่อาศัยพอจะถึงซ่องพักเห็นหัวหน้ายืนเงื้อไม้ทำท่าจะตีผมเลยแฉลบหลบไปอีกทางหนึ่งวิ่งบุกอะไรต่ออะไรโดดลงแม่น้ำเลยแล้วว่ายเข้าใต้สะพานท่าน้ำหลบเอาตัวรอดไปได้รวดเร็วตำรวจก็หมดทางเขาไม่เสี่ยงในเรื่องจะโดดน้ำตามผมทั้งเครื่องแบบ วันต่อมาผมก็ถูกใช้ให้โจรกรรมเรื่อยๆ ส่วนตัวหัวหน้านั้นครั้งหลังๆต้องออกทำการเอง โดยแยกไปทำทางรุ่นใหญ่ๆ ไม่เกี่ยวข้องกับรุ่นผม ผมทราบแว่วๆว่าปล้นแท็กซี่ทำการได้ผลดี แต่ไม่นานนักก็หาเหยื่อยาก แท็กซี่โดนกันเข้ามากรายก็ชักขยาดไม่ยอมรับจ้างส่งง่ายๆ หัวหน้าจึงต้องวางแผนเล่นละครประกอบโจรกรรมตบตาแท็กซี่สุดแต่กาลเทศะ พอให้แท็กซี่เชื่อถือว่าผู้โดยสารนั้นเป็นผู้โดยสารที่แท้จริง เมื่อหัวหน้ามุ่งโจรกรรมไปทางนั้น ทางโจรกรรมแผนกเด็กจึงไม่เข้มงวดนัก จะทำการได้ไม่ได้ไม่ค่อยจะทุบตีด่าว่านักอย่างแต่ก่อน แต่การอดขนมของเด็กนั่นเองเป็นการบังคับตัวเองให้ทำ พวกผมจำเป็นจริงๆครับ ข้าวเช้าหนหนึ่งซึ่งกินกันพอบ้างไม่พอบ้าง กับข้าวก็ฝืดเคืองที่สุด ยืนพื้นปลาทูเค็มหรือไม่ก็ปลาเค็มอื่นๆที่เขาใช้ต้มข้าวหมูและข้าวเป็ด ผักบุ้งผัดยืนโรงเสมอ ผัดชนิดไม่ถึงน้ำมูกน้ำมันหรอกครับ ผัดพอร้อนฉ่าก็เอาฝาปิดให้ตายนึ่งก็ใช้ได้ กระเทียมไม่ต้องใส่ อ้างว่าแพง พวกเราทั้งหมดเมื่อจบอาหารเช้าแล้วก็อดทนกันไปจนเย็นจนค่ำ ถ้าคนไหนไปโจรกรรมมาได้ก็มีรางวัลให้พอเป็นกำลังใจ ถ้าหาไม่ได้ก็เป็นไปตามที่ว่า วันหนึ่งผมฉกห่อผ้าเล็กๆของยายแก่แล้ววิ่งหลบคนกลับเข้าซ่องได้ เอาห่อผ้านั้นส่งให้เมียหัวหน้าและหัวหน้า แล้วตลบกลับไปเดินฟังเหตุการณ์ที่ก่อไว้แล้วว่าวุ่นวายแค่ไหน แล้วคนมุงยายแก่นั้นอยู่สองสามคน ยายแก่นั้นเล่าให้ฟังไปร้องไห้ไป แกมีเด็กชายมาด้วยหนึ่งคน อายุราวๆห้าหกขวบ ในที่นั้นไม่มีใครรู้ว่าผมคือตัวการ ยายแก่นั่นก็จำผมไม่ได้ แม่มันร้ายกาจจริง คนหนึ่งว่า มันทำไมเอาบ้างล่ะ อีกคนถาม มันไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ แต่มันมือกาวเอากับคนแก่ แกมาจากหัวเมืองเที่ยวหาหลานสาว ถามว่าอยู่แถวๆนี้ เลยโดนวิ่งราวหมดตัว ไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ทั้งไม่มีเงินจะกลับบ้านด้วยซ้ำไป
บ้านคุณป้าอยู่ถึงไหนล่ะคะ
หญิงคนหนึ่งถาม
<laughs> อยู่สีกูค่ะ
ยายนั่นตอบ
หลานสาวที่จะมาหาน่ะชื่ออะไรล่ะคะป้า
หญิงนั้นย้อนถาม
เขาชื่อเหรียญค่ะ นี่ก็ลูกชายของเขาแหละค่ะ เขาจากมาอยู่บางกอกทำงาน และทิ้งลูกไว้กับนางแม่ของเขาอีกทีนึง แต่เดี๋ยวนี้นางแม่ก็มาตายลงไปเมื่อสองสามวันนี้ ฉันจึงลงมาตามหาตัวให้เขาไปเอาลูกมาเลี้ยง และจัดการเผาศพแม่เขาเสีย ยากจนก็ยากจนค่ะ นี่พระที่วัดท่านใจบุญ รับช่วยสวดให้ ที่มาก็ยังไม่พบตัว เงินก็มาโดนวิ่งราวไปเสียอีก
ประเดี๋ยวป้าไปกับฉันฉันจะไปแจ้งตำรวจให้ต้องเอามันให้ได้ชายนั้นว่า ผมได้ยินคำว่าตำรวจชักหนาวใจขึ้นมาทันทีเรื่องตำรวจมาวุ่นแถวซ่องเราจะไม่ดีผมรีบกลับเข้าซ่องเล่าเรื่องให้ฟังทุกประการ บ้าถ้าตำรวจมาสืบใกล้หลังก็เหมาะหัวหน้าพูด จำไว้เถอะมึงไอ้ป็อกกูว่าแล้วชาติเสืออย่าหากินใกล้หลังผมนิ่งเงียบระวังตัวว่าจะถูกฟาดหลัง
ยายนั่นมาเที่ยวหาใคร
เมียหัวหน้าถามแกว่าแกมาหาคนชื่อเหรียญผมว่า
รูปร่างเป็นไง
เมียหัวหน้าถามอย่างดวงตาเบิกโตก็คนแก่ๆเหมือนใครๆนั่นแหละผมว่า
ทุย ไอ้นรก
เมียหัวหน้าด่า
คนเราน่ะ มันต้องอ้วนต้องผอม ขาวดำผิดกัน ไอ้นรกห้าร้อยชาติ พูดไม่รู้ภาษาคน
ผมถูกด่าหลายคำจึงนึกขึ้นได้ว่ายายคนนั้นมีปานดำที่หน้าแผ่นเบ้อเร่อจึงรีบบอกไปยายนั่นมีปานแผ่นดำๆที่หน้าผมว่า
มีปานตรงไหนวะ ที่แก้ม ที่หน้าผาก หรือไงแน่
ถามผมกระชั้นชิดยื่นหน้าเข้ามาที่หน้าผากผมว่า
ฉันสงสัยแล้วล่ะพี่
เมียหัวหน้าพูดกับผู้เป็นสามี
กลัวจะเป็นป้าของฉัน รูปร่างอย่างไอ้ป็อกว่าเป็นลักษณะป้าฉัน ฉันจะต้องเตร่ไปดู
หัวหน้าโจรมีสีหน้าหนักใจและไม่พอใจวุ่นวายแล้วหันดูผมมึงออกไปจากที่นี่ค่ำๆคอยแอบมามึงเที่ยวบอกเพื่อนๆมึงว่าอย่าเสือกเข้ามาที่บ้านในเวลานี้ค่ำๆแอบมาดูถ้าเห็นว่ามีคนแปลกหน้าอยู่ในนี้จงพากันไปแอบนอนตามวัดก่อน หัวหน้าสั่งง่ายๆคล้ายว่าวัดนั้นเป็นบ้านญาติของพวกเราถ้านอนบ้านไม่ได้ให้ไปนอนวัดแล้วข้าวเย็นไม่เห็นพูดถึงจะกินกันที่ไหนไม่ทราบสั่งแต่ให้ไปนอนเท่านั้นเกิดมาเป็นพวกมหาโจรและต้องทนเอาแย้งไม่ได้ขัดไม่ได้การนอนที่วัดน่ะอย่าคิดว่านอนกุฏิพระนะนอนตามซอกพระเจดีย์หรือที่หน้าโบสถ์เป็นอย่างดีของพวกเรา ผมออกจากบ้านที่เป็นซ่องไปเตร่อยู่แถววัดก่อนเพื่อพบเพื่อนร่วมสำนักคอยบอกข่าวที่เป็นคำสั่งของหัวหน้าในระหว่างนั้นสมองก็วนเวียนไปคิดถึงยายแก่ที่ผมวิ่งราวแกมาถ้าเป็นตัวเราจะทำอย่างไรถ้าแกเป็นเด็กคล่องแคล่วอย่างผมแม้จะไม่มีเงินเลยก็ยังใช้ความว่องไววิ่งราวฉกชิงเขามากินได้แต่นี่แกแก่แล้วจะทำอย่างไรแกต้องอดแน่ และเจ้าเด็กน้อยนั่นก็อีกคน เฮ้อคิดแล้วกลุ้มใจทุกๆครั้งที่ผมแย่งชิงวิ่งราวมาแล้วไม่เคยนึกคิดถึงเจ้าทุกข์ให้เสียเวลาเลยแต่รายนี้ทำไมผมจึงวกวนย้อนไปดูแกอีกก็ไม่รู้ ไอ้ความเอาแต่ได้ของผมมันกลายเป็นทุกข์ของผู้อื่น ความเป็นเด็กคิดเอาง่ายๆคือแย่งชิงคนแก่สะดวกดีคนแก่ไม่มีกำลังจะไล่ทันถ้าแย่งชิงคนหนุ่มสาวพลาดท่าอาจจะไม่รอดไม่เข้าตารางก็คางเหลือง โดนเหวี่ยงศอกเหวี่ยงเข่าหรือเท้าผมก็น่วมไปทั้งตัว ไม่คิดเลยว่าการทำอะไรคนแก่จะต้องมาสลดใจอย่างนี้ ค่ำนั้นผมแอบกลับมากับพวกเพื่อนๆมองเข้าไปในบ้านซ่องเห็นยายแก่คนที่ผมได้ก่อกรรมไว้เข้ามาอยู่ในบ้านผมก็เลยหงายกลับออกไปแน่แล้วยายแก่นั้นเป็นญาติของเมียหัวหน้าผมใจไม่ดีเลยการกระทำที่ทำไปแล้วแทนที่จะได้รับคำชมเชยกลับถูกด่าเสียอีกซ้ำเพราะเขาเกิดเป็นตระกูลเดียวกันขึ้นมาผมเลยชวนเพื่อนๆผู้ร่วมความอัปรีศรีกบาลเร่เข้าวัดต้องหาที่นอนแล้วแต่เหมาะแต่ท้องน่ะสิมันหิวจนแสบครั้นจะออกวิ่งฉกชิงอีกใจก็ไม่สู้เสียแล้วชักจะคิดถึงพ่อแม่ที่ตายไปแล้วถ้ายังมีพ่อแม่เหมือนเขาคงจะได้เรียนหนังสือมีหวังเป็นคนดิบคนดีกับเขาบ้างคงจะไม่มาเป็นไปอย่างที่กำลังเป็นอยู่เดี๋ยวนี้เลวกว่าหมาขี้เรื้อนเสียอีกเข้าใกล้ใครเขาก็ระวังหลบหลีกผมร้องไห้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เมื่อนึกถึงชีวิตตัวเองในคืนนี้ก็ร้องไห้ไปด้วยพร้อมกับความหิว นอนที่หน้าโบสถ์ด้วยกันหลายคนโดยปราศจากหมอนหนุนนอนไปกว่าจะหลับ อีกหลายวันต่อมายายแก่คนนั้นกับเด็กชายเล็กได้ไปแล้วโดยเมียหัวหน้าเอาเงินใช้ทดแทนที่ถูกวิ่งราวไปพร้อมกับด่าทอผู้ที่วิ่งราวเสียอย่างฟังไม่ได้ต่อนนั้นมาผมก็ได้เลื่อนหน้าที่ตำแหน่งการงานสูงขึ้นกว่าเก่าคือได้ร่วมงานใหม่กับหัวหน้าเลยทีเดียวเป็นงานปล้นแท็กซี่นี่ไอ้ป็อกงานที่ไปทำร่วมกับข้าเนี่ยนะเอ็งจะถามอะไรหรือคัดค้านอะไรไม่ได้เลยถ้าข้าพูดยังไงเอ็งต้องนิ่งและทำตามข้าสั่งทุกๆอย่างหัวหน้าพูด ในคืนหนึ่งหัวหน้าบอกกับผมว่าจงแต่งตัวเร็วรีบไปทำงานร่วมกันผมจึงรีบแต่งตัวคือเสื้อตัวกางเกงตัวตามที่เคยแต่งอยู่ชุดเดียวผมไม่กล้าถามว่าจะไปไหนเพราะเขาห้ามถามและคัดค้าน ในครู่นั้นเมียหัวหน้าก็แต่งตัวแล้วเช่นกันมีห่อผ้าอะไรไม่ทราบห่อหนึ่งโยนมาให้ผม
เอ้า เอ็งหิ้วห่อนี่ไป
เมียหัวหน้าบัญชา เราทั้งสามออกถนนใหญ่มาทางสะพานพุทธเรียกแท็กซี่ได้คันหนึ่งต่อราคากันว่าจ้างไปส่งวัดบางลำพูร่างทางฝั่งธนบุรีไอ้ลูกเปรตมึงทำกับกูนักหัวหน้าด่าผมซึ่งผมไม่รู้เรื่องเลยที่เขาพูดพูดแล้วเปิดประตูรถแล้วผลักผมเข้าไปก่อนผมเข้าไปนั่งจอนจ่ออยู่ซีกหนึ่งคราวหลังหนีอีกก็ตีไม่เลี้ยงเลยหัวหน้าด่าต่อเมื่อรถออกวิ่งแล้วอยู่ดีๆไม่ชอบชอบหนีมาเป็นไอ้กุ้ยไอ้สัตว์นรกคราวนี้ยกเว้นไว้ก่อนจะเพียงสั่งสอนขืนทำต่อไปเป็นโขกกันหลังเปรอะละทีนี้หัวหน้าด่าเปื้อนไปเป็นการเล่นละครกับแท็กซี่
ฉันน่ะอยากกระหน่ำเสียวันนี้เลย ผ่าซี่ เดี๋ยวใครๆเขาไม่รู้อะไร จะหาว่าอีแม่เลี้ยงมันไม่ดี เด็กจึงหนีไป
เมียหัวหน้าว่าเข้าให้ผมนั่งนิ่งเป็นแต่คอยระวังอยู่ว่าการเล่นละครของสองหัวหน้านี้อย่าเลยบทเจรจาถึงออกท่าทุบตีเข้าจริงๆจะไม่เป็นการจริงอยู่เขาทำพอประกอบเรื่องแต่มันอาจจะเจ็บก็ได้ไม่ใช่ตัวเขาเนื้อหนังของเขาก็ตีให้สมบทบาทเราก็เจ็บเปล่าไป แท็กซี่เขาตั้งเฉยไม่เห็นเขาถามว่าทำไมผมจึงหนีมาและหนีมารวมกับไอ้กุ้ยไหนบ้างเขาขับข้ามสะพานพุทธมาเลี้ยววงเวียนเล็กตัดมาคลองสานแล้วหักหัวข้ามสะพานไปทางวัดเศวตฉัตรเรียกว่าถนนเลียบฝั่งน้ำเจ้าพระยา ถนนสายนี้ตัดและกรุยทางมานานแล้วเพิ่งจะโรยกรวดเปิดให้รถเดินสองข้างทางจึงเปลี่ยวบ้านคนไม่ค่อยมีมีแต่สวนหมากสวนมะพร้าวเสียมาก พอหนทางให้ช่องเช่นนั้นหัวหน้ากับเมียก็ลงมือทันทีชะโงกหน้าไปโอบคอแท็กซี่เอามีดจี้ลูกกระเดือกส่วนตัวเมียนั้นถือปืนพกจ่ออยู่
ลงท้ายก็อีรอบเดียวกันทั้งนั้น
แท็กซี่ว่า
เออ ถูกแล้ว ควักเงินออกมาให้หมด และปลดของอื่นวางที่เบาะ แล้วแกรีบลงจากรถไปโดยเร็ว
หัวหน้าตะคอก
อุตส่าห์เล่นละคร
แท็กซี่ว่าแล้วหัวเราะกาก และทันใดนั้นเองเหมือนฝันรถที่เรานั่งมาละลายไปเสียแล้ว เราทั้งหมดลงมานอนหงายท้องอยู่ที่ถนนที่มืดและเปลี่ยว เสียงแท็กซี่คงหัวเราะก้องอยู่แต่ไม่มีร่างกายอยู่เลยได้ยินแต่เสียงหัวเราะรอบตัวเราไปหมดทุกด้าน เราสามคนรีบลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจนี่มันอะไรกันนี่เรานั่งรถมาแต่รถไปไหน เรากลับมายืนอยู่บนถนนที่มืดอย่างนี้เสียงหัวเราะนั้นดังอยู่ในความว่างเปล่าและรอบๆตัวเรา ผมกลัวจนร้องไห้ออกมาและโดดเข้าไปชิดเมียหัวหน้าซึ่งขณะนั้นก็ตัวสั่นเป็นลูกนกหัวหน้ายืนตัวแข็งเสียงหัวเราะที่อยู่ลึกในอากาศได้ค่อยๆเบาลงและไกลออกไป บัดนั้นฟ้าแลบอยู่ทิศไกลพร้อมคำรามครืนแล้วมีพายุพัดอย่างแรงมาใส่เรา เสียงหัวเราะที่หายไปได้กลับมาอีกแต่มีหลายเสียงทั้งแหบทั้งแห้งและเย็นเยือกเข้าจับหัวใจ ผมมองในความมืดเหมือนเห็นดวงตาใครสองดวงมองดูผม ผมอดทนต่อไปไม่ไหวแล้วเป็นลมล้มพับไปกับถนนไม่รู้อะไรอีก ผมรู้ตัวเอาที่โรงพยาบาลทั้งผมหัวหน้าและเมียหัวหน้าได้รับการพยาบาลจากแพทย์เขาว่าตำรวจสายตรวจออกวิ่งตรวจตามเส้นทางมาพบเราสามคนนอนสลบอยู่กลางถนนที่เงียบสงัดและต่างแทบไม่มีผ้าผ่อนจะพันกายเลย ตัวผมนั้นมีกางเกงอยู่ตัวเดียวเมียหัวหน้านั้นนุ่งซับในตัวเดียวกับยกทรงตัวหัวหน้านุ่งเพียงกางเกงในเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรเลยแม้แต่เงินทองสักเก๊เดียว หัวหน้าได้ให้การกับตำรวจและหมอว่าเราสามคนไปเยี่ยมญาติกลับมาและถูกผีหลอกจนเป็นลมล้มพับไปแต่เสื้อผ้าที่หายไปนั้นไม่รู้ตัวจริงๆเราคงโดนดีโดยพบคนประเภทเดียวเช่นเรานี้มาพบเรานอนสบายอยู่ก็หมดหัวใจจะคิดสงสารหรือเห็นอกเห็นใจเราเป็นโอกาสเหมาะก็เลยเปลื้องเอาไปหมดเท่าที่เห็นอยู่ในเวลานั้น นี่แหละครับการปล้นแท็กซี่ของผมเป็นครั้งแรกก็โดนดีเลยบัดนี้ผมได้พ้นจากชีวิตอย่างนั้นมาแล้วอย่างหวุดหวิดจนได้มาเป็นทหารผู้เป็นรั้วของชาติผมขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงชุบชีวิตผมใหม่ขอให้เครื่องแบบทหารที่สวมอยู่เดี๋ยวนี้จงย้อมใจให้ละทิ้งนิสัยเดิมโดยเด็ดขาดตั้งตนเป็นรั้วของชาติจริงๆเมื่อพ้นเกณฑ์ทหารแล้วก็ขอเป็นพลเมืองดีตลอดไปเถิด ขอได้รับคำขอบคุณจากหนังสือกลางแปลง หากรับชมรับฟังแล้วชอบใจ ช่วยทิ้งคอมเมนต์สั้นๆ ไว้ปั้นกำลังใจให้แก่ในหนังด้วยนะครับ ติดตามผลงานหนังสือกลางแปลงได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ตามลิงก์ในคำบรรยายใต้คลิป หรือทางแฟนเพจหนังสือกลางแปลง แล้วพบกันในผลงานเรื่องหน้า สำหรับวันนี้นายหนังต้องขอตัวไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย